สวัสดีค่ะ วันนี้ Halloween นะคะ จะพามา ขอลูกอม Halloween Halloween ที่นี่เขาก็จะมีเด็กๆออกมา
Wow, they built this little house.
เดินตามบ้านคนนะคะ
Oh, I'm only putting on my mask when I go up to a house.
แล้วแต่ละบ้าน
Look up there!
แล้วแต่ละ บ้านเขาก็จะ
Look up there!
มี
Look, look, look up there!
Oh, somebody's golden tree.
เขาก็จะมีลูกอมอยู่หน้าบ้านนะคะ ลูกอม มี
Car coming.
ขนมมีช็อกโกแลตนะคะ
Car.
แล้วเราก็ไปหยิบหยิบได้คนละชิ้นนะคะ ไม่ใช่ว่ากำเป็นกำมือนะ หยิบได้คนละหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้หมู่บ้าน Halloween ก็มาขอลูกอมตามหมู่บ้านคน นะคะ
Yeah, go down this way. Go to the right.
Halloween ปีนี้ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่ ก็จะหยิบคนละหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่ากลัวโควิดนะคะ
You want to check this out here on the right?
Nah.
Why not?
No, I don't want to. Look how
Distancing
So, oh, there's something right over there.
Yeah.
Go ahead, go to the tree on the left. Go ahead, put your mask on, go.
อันนี้หมู่บ้านแถวมอนโรนะคะ เด็กๆเขาก็ใส่ชุด costume costume กัน เดี๋ยวจูเนียร์ก็จะไปขอลูกอม ไปขอขนม candy เขาก็จะหยิบให้นะคะ ปกติเขาจะใส่โบไว้หน้าบ้าน แต่ช่วงนี้โควิดเขาจะหยิบให้หนึ่งชิ้น เพราะเขากลัวโควิดนะคะ Halloween ค่ะ Halloween มาแล้ว หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเล็กๆ ก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆแถวนี้นะคะ
Okay, yeah, no, over here, over here, go look at the street, over here, over here. Go ahead, come on over.
บางบ้านเขาก็จะตกแต่งหน้าบ้านเป็นมีไฟมีป้อมเกน
Look out, there's a car. Yeah, go to, go to either that one or this one. Go to both these.
บางบ้านเขาก็มีตกแต่งตรงหน้าต่างนะคะ
Believe it or not, last year there were more people.
ปีนี้เงียบเหงานิดหน่อยนะคะ Halloween ปีที่แล้วคนเยอะมาก เด็กๆเยอะ ปีนี้ไม่เยอะ จูเนียร์ไปอีกบ้านละ <laughs> ไปขอขนม เขาก็จะบอกว่าถ้าไปพอไปถึงเขาก็จะบอกว่า trick or treat trick or treat trick or treat trick
Trick or treat.
trick or treat treat trick or treat หมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านแถวมอนโรนะคะ หมู่บ้านมอนโร อันนี้บรรยากาศ Halloween อเมริกานิวยอร์ก หมู่บ้านอยู่แถวมอนโรนะคะ
Is there anything left in there, but
ทุกคนหยิบได้แค่หนึ่งชิ้นนะคะ เขาจะไม่กำเต็มกำมือนะ เขาหยิบได้แค่หนึ่งชิ้น
it's empty.
นั้นหมดแล้ว นะคะอันนี้เขาหมดแล้ว
Yeah, you know what happens? Kids come and they take them all.
That's the house from last year when they didn't give us candy.
Which one?
That one.
No, that one, no. Some of these over here, they think that one though, 'cause that one's got a fence, so you know what the fence.
I'm staying to the right.
Okay, go to the guy with the light on on the right.
จะมืดมืดนิดนึง
Right there, that one. On the right.
แถวนี้บ้านก็จะติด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 กัน บ้านหลังเล็กๆติดติดกันแต่ให้ลูกอมดีให้ขนมดี จูเนียร์ไปแล้ว บรรยากาศ Halloween <laughs> ก็ไปเก็บมาตามบ้านแบบนั้นนะคะ <laughs> เก็บได้หนึ่งชิ้นนะคะ ขนมลูกอมแล้วแต่เขาจะวางไว้หน้าบ้านนะคะ แต่หยิบได้หนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าเผื่อคนที่เข้ามาทีหลังเขาจะได้ส่วนที่เหลือด้วยนะคะ อุ๊ย ตัวอะไรนั่น อู้เนี่ย ตัวการ์ตูน ช่วงดึกๆก็จะมีคนเริ่มเข้ามาเยอะนะคะ ช่วงดึกๆก็จะมีคนมาเยอะ
Put that, put a mask on, go across the street. Don't do that. Don't break it. Okay, go put the mask on, but you gotta go across the street. Come on. That's what for those other people.
Oh, look at the car. That's so cute.
Oh, that's a car, yeah.
<laughs> Yeah, the car. <laughs>
Hey, after we go trick or treating, I know where one of my friends is.
มืดๆนิดนึงนะคะ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> ก็ไปขอขนม
Did you not? Oh, here.
Yeah.
Good job.
Trick or treat. อันนี้หมู่บ้านคนนะคะ ไม่ใช่หมู่บ้านผี Halloween มาขอ candy มาขอขนม หมู่บ้านคน <laughs> Halloween แต่มาขอขนมหมู่บ้านคน <laughs> ไม่ใช่หมู่บ้านผี <laughs> It's so really nice. <laughs>
Video this one.
That one's always like
See the
slow.
Halloween.
See the cat hat is is moving.
Oh, the flamingo! No,
บ้านหลังนี้เขาแบบตกแต่งผีเยอะมาก ผีเต็มบ้านเลยบ้านหลังนี้ดูสิ ดูสิ
Car.
ผีเต็มบ้านเลย
Put your mask on.
Blue Halloween. มาดูสิว่าได้เยอะแค่ไหนนะคะ อู้ได้เยอะมาก
<gasps> Candy corn.
ได้เยอะมากนะคะ ดู มีช็อกโกแลตเฮอร์ชี มีทุกอย่างเลยค่ะ ดู
Okay.
จะเต็มถุงละ <laughs> เดี๋ยวคริสโตเฟอร์จะชิมดู
I'm gonna eat some of this. Can you carry my bag until we get to our house?
I will. Yeah, our next house right here.
เจ let me see your costume. Jay, put that put that on, please. Costume ของจูเนียร์ The guy number eight.
It's too sweaty. The mask is too sweaty.
It's all right.
The guy number eight Fortnite.
Look.
I can breathe.
Sorry.
It's okay. Oh, there's a sign on our door.
Mm.
Is there? Here, take your bag.
No, it's just like a.
บ้านนี้ผีเยอะมาก ดู บ้านนี้ผีดุ
The other one that was with you.
Uh, inside.
Uh, we saw you on the corner, but you ran away before we could like take your
<laughs>
Oh, really?
picture. <laughs> No, it's okay.
That's cute. Look at the shark.
That's one of those ones that blow up, right?
<laughs>
Yeah.
Yeah, he was a Stay Puft guy one, you know, Stay Puft Marshmallow guy.
Oh, yeah, yeah.
Yeah, that blew up. He was that one year.
Oh, that's so cute.
Okay, have a good evening, guys.
You too.